วันนี้เรามาคุยเรื่องสวนเขาบอกว่ามาที่นี่นี่คือครบจบที่เดียวเลยใช่ไหมครับพี่ จบเลยฮะคือไม่ได้อยู่แค่ทีในบ้านกูเนี่ย
อ๋อนั่นแหละ
ถ้ามีเวลาก็อยากจะเชิญคุณธามไทไปเลือกด้วยตัวเองที่สวนเราที่ปราจีนบุรีเหมือนกัน
เราไม่ปาจีเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวขี่จักรยานไป
<laughs>
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าปลูกสัตว์ได้ด้วยที่นี่เขาอยู่ใกล้ซาฟารี
ก็เท่าที่ลองรดน้ำมาไม่โตครับ
ไม่โตอ่ะ
ใช่ฮะ
แสดงว่า
อาจจะได้แต่ต้นไม้
ธุรกิจสัตว์ยังไม่ต้องนะครับ
นี่บ้านใครกันเนี่ย
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยโห เรียกบอก2 วันอะ
เอ้า
เกิน
นี่
จะได้อยู่แล้วเว้ย โอ้โหนี่ถ่ายมาประมาณ320กว่า EP แล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสวนนะครับสวนหน้าบ้านนะฮะ วันนี้เราอยู่กับมืออาชีพแล้วนะครับ ขอเชิญอธิบายหน่อยครับ ลืมติดไมค์ให้เขาไง
เอาเดี๋ยวนี้เธอคุยกับป้าเหรอ
ฮะ
คุยกับป้าเหรอ
ไม่อยากคุยแล้วกับคน
ไม่อยากคุยกับใคร
มึงไง วันนี้เรามาอยู่ที่ Green Space ครับผมแล้วเรามาเจอกับผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับผมอันนี้ครับวงอะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
มีสเปซครับ
วงจีสเปซ
นี่ครับ วง Green Space ครับนี่เรามาเจอกับผู้เชี่ยวชาญแล้วครับผมวันนี้เรามาคุยเรื่องสวนเขาบอกว่ามาที่นี่นี่คือเรื่องสวนอะไรนี่คือครบจบที่เดียวเลยใช่ไหมครับพี่ จบเลยฮะคือไม่ได้อยู่แค่ทีในบ้านกูเนี่ย
พี่ตีเป็นตัวเองได้เลย
วันนี้พี่อยากให้พี่มาแนะนำหน่อยครับสวนผมมันต้องทำอะไรอีกครับเมื่อไหร่ชาตินี้ผมจะได้อยู่ครับแม่งไม่ได้อยู่ทีครับ
เดี๋ยวเคลียร์แบบแล้วก็ออกแบบคุยแบบกันนะครับว่าอยากได้อะไรอะไรแล้วก็สุดท้ายก็ทำได้เลย
อันนี้เรฟคือที่บอกไปคือจะเป็นแบบว่าอยากได้แบบเหมือนอยู่รีสอร์ทอยู่โรงแรมอะไรเงี้ย
ครับ
อืม ซึ่งแน่นอนว่าที่นี่ก็ทำให้กับโรงแรมและรีสอร์ทมากมาย
ก็ส่วนใหญ่เราทำคอนโดส่วนใหญ่คอนโดแล้วก็คือแนวเราจะเป็นบ้านจัดสรรหมดเลย
หมู่บ้านจัดสรร
ครับเราทำให้กับพวก
อืม
developer รายใหญ่หมดเลย
เช่นโครงการอะไรบ้าง
โอ้แสนสิริก็เยอะๆเลย แล้วก็
กัดคน
อนันดาอะไรเยอะๆเยอะๆเลย
ที่เป็นนักแสดงอะนะ
อ๋อนั่นแหละ
ก็เป็นลักษณะของ mood and tone ในการที่เราจะหยิบจับเอาพืชพันธุ์แต่ละชนิดเนี่ยมาปลูกรวมกัน แล้วก็ให้มันเกิดความน่าสนใจของต้นไม้จะเห็นว่าในภาพตัวอย่างเนี่ยจะประกอบด้วยต้นไม้ที่มีลักษณะใบแตกต่างกัน
อืม
บางชนิดใช้เป็นใบใหญ่หนา บางชนิดเป็นใบเล็กเรียว บางชนิดให้สีสัน นะครับ หรือบางชนิด มีรูปทรงแนวตั้ง แล้วก็มาปลูกเขาเรียกว่าเป็นการ mix plant คือมาปลูกรวมกันในหลาย ๆ ชนิดในพื้นที่ปลูกหนึ่งพื้นที่ปลูกเพื่อให้เกิดความรู้สึกความหลากหลายของต้นไม้ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้สร้างให้เกิดมันดูบรรยากาศที่มันดูแน่นหรือรกจนเกินไป
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพหนึ่งในการเลือกใช้ต้นไม้ที่เห็นว่ามีทั้งพืชที่ใช้คลุมดิน แล้วก็พืชที่มีลักษณะ ลำต้นชูใบสูงขึ้นมาเพื่อเป็นจุดเด่นนะครับ ครับ อันนี้ถัดมาก็ Planting ที่เราจะเลือกใช้คร่าวๆกับวัสดุประกอบนะครับทีนี้ต้นที่ propose ไว้ตอนนี้ในพื้นที่กลางบ้านนะครับผมเลือกเป็นลักษณะของต้นลีลาวดี
อืม
ชอบไหมครับไหมเราหรือว่ามีสเปคที่อยากได้หรือว่าอะไรไหมครับ
ลีลาวดีก็ดูเป็นโรงแรมดีนะ
ดูโรงแรมเลยใช่ไหม
ครับมันก็จะดูเข้ากับ
อืม
เข้าคอนเซปต์
บรรยากาศของรีสอร์ท
อ่า
อืม
ใช่ครับ
แต่แค่กำลังคิดอยู่มันมีอะไรแปลกๆไหมอะ
แค่กำลังคิดอยู่มันมีอะไรแปลกๆไหมอะ
อันเนี้ยผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะนำเสนอไป EP หนึ่งว่าแต่โดย concept ที่น้องที่ออกแบบเนี่ยคือน้องก็อยากได้เหมือนโรงแรมแหละ
อืม
ใช่ใช่
แต่ผมว่ามันต้องเท่กว่านี้นิดนึงคือต้องหรือไม่
เออผมรู้สึกมันมีอะไรแปลกไปเช่นแบบ
หรือไม่ก็คือลีลาวดีแบบแปลกๆหน่อยหรือว่า
ใช่
ทรงแปลกๆหรืออะไรเงี้ย
มีใช่ไหมมันมีอะไรที่มันเรียงแบบ
มันต้องมี
มี
แต่คือเราคุย concept กันหน่อย
แต่จริงๆในหัวคิดว่าแบบอยากให้เพื่อนเข้ามาแล้วต้นอะไรวะเนี่ย
อ่า
ครับ
และการตัดทำยังไงอะ
ตัดแต่งใช่ไหมครับ
ตกแต่งครับ
ก็ต้องมีช่างคุณเสือจะบอกว่าเวลามันก็
ใช่
ใช่
ต้องมีช่างที่เข้ามาดูแลซึ่งตรงนี้มันก็เป็นส่วนที่เราต้องใช่มันก็เป็นเหมือน
ตลอดอยู่แล้ว
service ในแต่ละวันที่เราต้องมี
ครับ
ใช่คือต้องเรียนว่าการที่เราปลูกต้นไม้เข้าไปในบ้านครับคุณไปยังไงมันตามมาด้วยการดูแล
อืม
จะใช้กินสเปซก็ได้นะเดี๋ยวดูแลให้ครับ
ใช่ทีมเราก็มีบริการ
ใช่
ที่
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เราดูแลแถวทั่วกรุงเทพอยู่แล้ว
อืม
ครับ ครับอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่อยู่ทางด้านขวามือของบ้านที่อยู่กับอาคารที่2ก็จะเป็นทางเดินอ้อมไปด้านหลังแหละนะครับก็จะมีพื้นที่ปลูกอยู่ริมรั้วเหมือนกันแล้วก็ต้น
อืม
หมากเดิมที่เห็นว่ามัน
ชนในสายแล้วด้วยนะ
ใช่มันโตเกินฟอร์มแล้วก็มีการล้มกันเอียงซึ่งตรงนี้ผมแนะนำว่าเราสามารถรีมูฟออกแล้วก็ปลูกใหม่ดีกว่านะครับ ก็บรรยากาศที่ปรับใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับผมโดยรวมของบ้านคุณธามไทยที่นำเสนอวันนี้ก็ประมาณนี้
เฟี้ยว
ครับ
เฟี้ยวเรียกบอก2 วันอะ
เอ้า
เกิน
ไม่เกินไม่เกิน
นี่
จะได้อยู่แล้วเว้ย
ไม่เกินไม่เกิน
บ้าปะเนี่ย
พี่หมีบอกเขาเลย
มันจะเกิดขึ้นจริงเหรอวะ
ไม่เกินไม่เกิน
บอกเลยว่า Green Space
มันจะเกิดขึ้นจริงเหรอเนี่ย
ไม่เกินไม่เกินชัวร์
Green Space เขาระดับ
มันจะถึงวันนั้นแล้วจริงๆเหรอเนี่ย ไม่นะ
เธอมีแบบว่าอะไรที่จะ
ใช่เดี๋ยวผมย้อนกลับไป
ถามเออเราจะได้ดูทีละจุด
มี
ไม่มีเลยมีแค่ต้นตรงกลางต้นเดียวที่รู้สึกตอนเนี้ย
มีตรงนี้ด้วยไหมตรงนี้ด้วยไหม
ไอ้เมื่อกี้เหมือนเห็นวิญญาณอะไรไม่รู้เนี่ย
เมื่อกี้ที่มี
นี่มีไล่ผีด้วยไหมไม่มีวิญญาณมันเกาะติดอะไรบ้างอยู่เนี่ยผมรู้สึกแปลกๆกับเนี่ยวิญญาณอะไรก็ไม่รู้เนี่ยชุดดำ
จริงๆต้นเดิมของคุณธามไทยที่เลือกไว้ที่ปลูกอยู่อะครับมันก็น่าสนใจแล้วแต่เพียงแต่ว่า
ฉีดว่า มันเน่าแล้ว
มันไม่ได้ สุขภาพไม่ดีแล้วตอนนี้ <laughs> อาจจะต้องเปลี่ยนต้นใหม่ นะครับ
ไม่ต้องหามันเฟี้ยวกว่านี้
แต่อยากรู้ว่าตรงกลางมันควรจะต้องเป็นอะไรกระจายออกไปหรือว่ามันต้อง
ครับ
ใช่
แบบว่ามันต้องเป็นอะไร จริงๆแล้วตามหลักอะแบบ
ต้องแผ่ๆครับมัน
มันต้องแผ่ไหมพี่
แผ่ แผ่นิดนึงครับหรือถ้าไม่แผ่ก็ต้องเป็นต้นที่มีเชฟที่ภาษาเราจะเรียกว่าต้นลีลา
ลีลา
ก็คือลำต้นขึ้นมาจะมีการแบบโน้มเอ็นบิดที่แบบ
โค้ง
แปลกตาน่าสนใจอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรให้เลือกไหมพี่แบบแปลกๆอะ
มีอยู่ในใจอยู่แต่ว่าเดี๋ยวต้องคัดต้นจริงมาให้ดู
ใช่
ต้องคัดต้นจริงให้ดู
เพราะจริงๆก็อยากพอได้ต้นไม้แล้วครับจริงก็อยากถ้ามีเวลาก็อยากจะเชิญคุณธามไทยไปเลือกด้วยตัวเองที่สวนเราที่ปราจีนบุรีเหมือนกัน
เราไม่ปาจีนเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวขี่จักรยานไป
<laughs>
จริงๆอันนี้ผมก็ชอบแหละแต่สีเขียวก็เป็นอีกมูดนึงอะ
ใช่ใช่อันนี้ผมแค่
แต่สีเขียวมันดูเป็นคนดีไปหน่อยมันสบายตาดีแต่มันดูเป็นคนดีไปอะมันดูแบบเหมือนครอบครัวแบบมันดูเป็นครอบครัวไปหน่อยอะ
<laughs> ครับ ใช่
เดี๋ยวเสือได้เคลียร์ไอ้ตัวนั่นแหละกระถางที่ว่า
อะไรมันดูไป มันก็ดูดีนะอีกแบบแต่มันดูครอบครัวครอบครัว
ใช่
อยากรู้ว่าเริ่มต้นที่พี่รับเนี่ยคือมันต้องเป็นสเกลไหนครับพี่
รับหมดครับ
ยัง
เราเป็นเกษตรกรขายต้นไม้รับหมด
หรอ
แล้วถ้าจีนอยากทำห้องต้นไม้ในห้องน้ำเนี่ยพี่ก็รับพอ
ก็เดี๋ยวส่งต้นไม้ไปให้
ส่งมาไม่ให้ได้ครับ
<laughs> วางเอาเอง
อ๋อ โอ้ยหิวข้าวจังเลยหิวข้าวจังเลยหิวข้าวจังเลยพี่มีต้นไม้จริงๆให้ดูไหมครับแบบว่าที่พี่แบบปลูกเอาไว้แล้วของจริงอ่ะ
บางส่วนนะฮะบางส่วนอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เราอยู่ปราจีนแต่ตอนนี้ไปดูที่กรุงเทพได้เลยที่ซาฟารี
งั้นเราไป ที่กรุงเทพเลยไหมเลยกว่าพี่
ซาฟารี
ไปที่กรุงเทพเลยดีกว่า ไป let's go มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยแปลกมากๆเลย และนี่ครับเป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่นี่ชื่อร้านชื่อว่า K19 นะครับเป็นร้านอาหารแล้วก็ นั่งดื่มได้ด้วยและนี่มันอยู่ใกล้ๆกับที่ที่เขาเพาะต้นไม้นะครับเอาจริงๆพอเห็นร้านนี้แล้วก็รู้เลยว่า เขาทำบ้านเราเล่นๆแล้วล่ะเขาก็เนี่ยหยิบต้นไม้แถวๆบ้านเอาไปเถอะเอาไปเถอะดูสภาพแล้วที่อยู่แถวซาฟารีเวิลด์ครับผมและที่นี่เขามี รับปลูกสัตว์ที่บ้านด้วย นะครับมันเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของเขาฮะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มีไม่ปลูกสัตว์
เห็นเขาปลูกแม่งหมดเลย นี่ลองดูบรรยากาศร้านนะครับบ้านเรานี่คือเป็นแค่เวทีเขานะบ้านผมอะทำเล่นแล้วดูสภาพแล้ว
โอ้นี่มันไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้ว
นี่ไม่ได้อยู่กรุงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่ทำพาขึ้นมา
เพิ่งบอกอยู่ซาฟารีไม่อยู่กรุงเทพบ้ามัน
เอ้าเธอหันไปดูบรรยากาศก่อนค่ะ
ดูบรรยากาศครับ
เอาละครับสำหรับที่
อันนี้คือเวทีร้องเพลงนะ
นี่เวที
เออแล้วเธอกระโดดฮิตไม่อัพมาตรงนี้ด้วย
จีนมึงกินอะไรเข้าไปเนี่ยฮะ
โอเคปะเนี่ยชีน
เดี๋ยวกินอาหารที่นี่แหละ
เดี๋ยวเราจะมากินอาหารกันครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูต้นไม้ที่เขาบอกว่าเขาเพาะไว้ตรงนี้นะฮะไปพี่เข้ามาแล้วครับ
พี่เสือพาไปดูฝั่งนู้นหน่อยค่ะ
ได้ครับ
พาไปดูต้นไม้หน่อยพี่จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าปลูกสัตว์ได้ด้วยที่นี่เขาอยู่ใกล้ซาฟารี
ก็เท่าที่ลองรดน้ำมาไม่โตครับ
ไม่โตอ่ะ
ใช่ฮะ
อ๋อแสดงว่า
อาจจะได้แต่ต้นไม้
ธุรกิจสัตว์ยังไม่ต้องนะครับเพราะว่ามันไม่โต
ครับ
ไปดูต้นไม้ก่อนนะครับ
ได้ครับเชิญฝั่ง
พื้นที่ตรงนี้ครับคือเราทำเองหมดเลย ไม้ทุกอย่างเราผลิตเอง 100% เพราะฉะนั้นเลยบอกว่ามันจบที่เราได้เลย เราทำเองจัดการ
พวกนี้กี่ปีเนี่ยพี่
ไม่กี่เดือนเองครับ ไม่กี่เดือนครับถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่พวกนี้จะเป็นไม้เดิมพวกนี้หลัก10
อันนี้ไม่กี่เดือน
ปีอยู่แล้วต้นไม้เดิม
อ๋อ
แต่จะเป็นพวกไม้ต้นเล็กๆพวกนี้ครับ30 วัน 90 วันก็ใช้งานได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว
ครับ
อืม
ปกติก็เลยบอกว่าง่ายครับเราแค่กระจายพื้นที่บางส่วนมาทำที่กรุงเทพเพราะปกติอยู่จุดหลักที่ปราจีนบุรี
มีไหนกินได้ไหมพี่
ไม่มีฮะ <laughs> ปลูกสวยอย่างเดียวปลูกสวยอย่างเดียว
ถามดู ถามดูเลย แล้วพี่ทำยังไงให้มันเท่ากันหมดเลยเนี่ยพี่ต้องตัดเหรอ
ตัดครับตัดแต่งมันตลอด
อ๋อมันไม่ได้ขึ้นพร้อมกันเป็นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะตัดแต่งให้เวลาใช้งานมันจะได้จัดส่งง่าย
เข้าไปตรงไหนนะพี่
ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหลิวพวกไม้ที่ใช้ทั่วไปครับเป็นไม้ที่รับความนิยมอยู่ในตอนนี้
อันไหนบ้านผมต้องส่วนใหญ่เนี่ย จะไปอยู่บ้านผมเนี่ย
โอ้หลายชนิดเลยนะครับปีกพวกอะไรเงี้ยไปลงได้หมดเลยครับพวกต้นพวกนี้ก็จะมีดอกสีขาว
ข้างไหนพี่
นี่ครับปีกขึ้นมา
เนี่ยเหรอ
ครับ
ชอบอันเนี้ย
พุทธรักษาด่าง ครับ
อันนี้คือ30
อันนี้
วันประมาณ
น่ามัน45 วัน 60 วันแล้วครับ ครับ45วัน 60ใหญ่ครับใหญ่
มันจะใหญ่กว่านี้แล้วพี่ ใหญ่สุดขนาดไหนอะ
โอ้สูงเป็นเมตรเลยครับแล้วก็ขยายพันธุ์ค่อนข้างเร็วต้องดูแลดีนิดนึงขยายพันธุ์เร็วมาก
อิ่มไหมยัง
เอาละครับเรากินอิ่มแล้วเราก็ต้องหนีแล้วนะครับผมเพราะว่าเขายังไม่ทันเช็คบิลเลยนะครับเราต้องรีบไปแล้วนะฮะก็
เสียใจเขาหน่อยใจเขาหน่อย
เดี๋ยว <laughs> รอดูว่าสวนผมจะเป็นยังไงเวลาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีให้ดูอีกรอบหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าสวนจะเป็นไง Let's go โอ้ยจีน
อ้าวคุณทามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหบ้านใหม่คุณจีน
สวัสดีค่ะเดี๋ยวลองดูบ้าน
บ้านใหม่คุณจีนอะไรเนี่ย
โอ้โหสวัสดีค่ะคุณทาม
ว้าว
ว้า เป็นไงเธออ่ะเธอพูดความรู้สึกจริงๆนี่บ้านใครกันเนี่ย
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
เป็นไงคะ
เชี่ย
คุณชาย
แล้วนี่คืออะไรเนี่ยอันนี้เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เป็นลาย
ใช่เป็นลายเลื้อยมาอันนี้ก็คือบอกเลยนะคะว่าในภาพที่ทุกคนเห็นมันคือเกิดขึ้นจริง
โคตรเจ๋งอะ โอ้โห
ฉันบอกแล้วว่าทีมเนี้ยเขาปังจริงๆอันนี้แบบ
ทำได้ไงเนี่ย
อันนี้ไม่ได้อวยกันนะคือทีมเนี้ยอย่างนี้จริงๆเว้ย
ตามเรฟเป๊ะ
โหแบบโคตรโคตรอะเธอ
ตามรูปเป๊ะเลย
แล้วเธอตอนแรกนะตรงเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังมานี่พี่ทำ
โอ้โหว้าว
ตอนแรกอะบอกเลยนะว่าพวกเนี้ยเต็มเลยนะแล้วทีมเนี้ย ดูเขาเคลียร์ให้เราดิเหมือนใหม่อะ
นี่เขาเคลียร์สวนข้างหลังมาด้วยมั้ยเนี่ย
เออเคลียร์ส่วนข้างหลังไปด้วยพร้อมอยู่
เคลียร์ป่ามาด้วย
ได้อยู่
โอ้โหนี่ใกล้แล้วครับรอจีนมาถูพื้นนะเดี๋ยวผมก็ซื้อตู้เย็นเข้ามา ก็อยู่ได้แล้วเนี่ย
กูงงมาก
เพื่อนก็นั่งพื้นกันไปก่อนไม่ต้องมีโต๊ะแล้วทั้งนั้นอ่ะ
อ่ะแล้วไปดูตรงกลางนะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
โอ้โห
นี่ตามเล็บปะล่ะ
นี่ตอนนี้ก็ชอบที่อยู่บ้านเก่าแต่ว่า
เธ อนี่ตามเล็บเขาขัด
แล้วคือตอนแรกมาไม่เป็นสนิมนะแต่เขาทำให้เป็นอย่างนี้ เจ๋งจัดอะ
ใช่เขาทำให้เป็นอย่างนี้
โห โหดเกินต้นที่ชุมแสงครับดูดิ ใกล้แล้วครับอันนี้นี่ครับต้องฝากเครดิตเลยครับ CPARKLANDSCAPE ครับสุดยอดมากตาม ref เป๊ะโคตรเจ๋งอะ เหมือนเป๊ะ
เออ
แล้วไอ้พวกนั้นเราอยู่ไหนอะไอ้ที่ฉีดน้ำอะ
ฉีดน้ำอะไร
ไอ้
มันไปอยู่ตรงนู้นเธอตรงนี้มันไม่มีมันก็ต้องเอาออกหมดแล้วสิเพราะว่าเรามีต้นนี้แล้วไง
ตรงนี้ก็มีไหมหรอ นี่ต้องเขานี่คือต้องลดเองเหรอ
ไม่ใช่มันอยู่ใต้นี้เขาเคลียร์ตรงนี้
อ๋อไม่ต้องลดเองฮะ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูแลหมายถึงว่ามันก็ต้องมีคนดูแล
ดูดิ เหมือนของปลอมเลยอะแต่เป็นของจริงอะดูดิสีแม่ง โคตรจริงนะ
ของจริงหมด
โคตรจริงนะ
ของจริงหมดแล้วก็ที่เนี้ยที่เขาบอกว่าเป็นต้นไม้ของเขาอะที่เขาแบบทำของเขาเองนะ
ไอ้ที่วันนั้นไงที่ไปดูอะ
อันนี้คือต้นไม้ของเขาเองทั้งหมดเลยนะเธอ แล้วนี่อันเนี้ยต้องบอกก่อนต้นเนี้ยเขาอะส่งมาให้พี่ทามเลือกเพราะว่าวันนั้นในห้องอะเราคุยกันว่า
ตอนแรกเป็นลีลาวดีกับเป็นอันเนี้ย
เราคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะต้องส่งต้นไม้มาให้เลือกอีกและอันนี้คือต้นที่เขาเนี่ยปลูกเองนะจากสวนเขานะอันเนี้ยจากแบบ
นี่มันสองสามต้นมาเนี่ยดูดิ
จากที่เขานะ
เหมือนหลายๆต้นมารวมๆแปะกันเลย
ต้นเดียวต้นเดียวต้นเดียวเธอใช่ต้นเดียวเลย
อ๋อเหรอนี่ก็ต้นเดียวเหรอเนี่ย ถูกใจมากแล้วสำหรับใครที่รู้สึกว่าขี้เกียจทำเองแบบผมนะฮะเขาจะมี service ให้นะครับก็เขาจะมาตัดให้อะไรเงี้ย ดีแล้วทำเองพังหมด
คือเรียกว่าครบวงจรที่เนี่ยมีหมดเลย
เราก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยว่าต้นไม้ต้องดูแลไง แต่คุณมี ref ในหัวอยากได้ ref นะคือเป๊ะสนิมยังเป๊ะดูดิตอนแรกเป็นสีดำๆอ่ะ
และเดี๋ยวเขามีกระถางมาอีกอันนึงพอดีว่าวันนี้กระถางเนี้ยก็คือเต็มแล้วตรงนี้เราปิดตายว่าไป โหสุดยอดอะ
ดูดิเหมือนจัดอะเหมือนยังกระถางอะ
นี่เธอแล้วก็นี่ตรงนี้ที่ตอนแรกเป็นอะไรก็ไม่รู้
ดูดิตอนแรกเป็นอะไรก็ไม่รู้
น
ว้าว
ี่เขาเคลียร์เถาวัลย์หมดเลยนะตรงเนี้ย นี่ค่ะมาทำทุกวันเลยใช่ไหมนี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทำทุกวันเลยใช่ไหมนี่แกงนี้
คนที่ทำได้ปะเนี่ย
คนนี้ด้วยนี่โหสุดยอด
โอ้โห
บอกพี่ๆเขาเลยชอบไหมเธอ
บ้านใหม่สุดยอดมากพี่ ว้าว
ใครทำให้เรานะอันเนี้ย
Green Space ครับแล้วก็ C Park Landscape ครับ Green Space
เนี่ยเห็นป่ะพอมองเข้าไป เนี่ยตอนแรกที่ฉัน concern ว่าตรงเนี้ยมันจะมีคนมองได้ใช่ไหมตรงเนี้ยเราก็จะปิดเป็น private ละเห็นป่ะ
โอ้ยที่ไม่เห็นอะไรเลยอะ
นี่แบบโหเหมือนอยู่แบบเหมือนมารีสอร์ทนะจริงๆโคตรแอคอะนี่เดี๋ยวเขาจะมีแบบเอามากางต้นไม้อีก
รีสอร์ทปะล่ะ อ๋อนี่อยู่ในถังนี่ในกระถาง
เดี๋ยวรออ่ะพูดตามตรงเลยแบบไม่ได้เวอร์เลยนะเธอเต็ม10เธอให้เท่าไหร่
10
ทีมนี้
10เอาไปเลย 10
เอาแบบ ไม่เวอร์เลยนะและ
จริงเป๊ะ
เอาจริงๆป้าราคาเขาคุยได้นะ ที่เนี่ย
เขาบอกราคาเริ่มต้นที่50,000เล็กๆน้อยๆคุยได้
หรือว่าจะไปซื้อต้นไม้จากเขาเขาก็ส่งเธอ
แต่เอาจริงๆคือเหมือนเป๊ะเลยอะ
เสกมากเลยอะทีมเนี้ย
I feel เหมือนแบบเหมือนเล่นเกมอะซื้อแบบเหมือนกดซื้อแบบปรึ้งใหม่ๆเงี้ยตุ๊บ
โหยกเครดิตให้เลยว่ะ
จริงเหมือนเป๊ะจริง เหมือนคนเทพอีกอะนี่นะครับทุกคนก็เห็นกันแล้วนะครับมันเป็นยังไงนะครับ ใครสนใจก็ C Park Landscape อยู่ในเครือ Green Space ครับ
เธอ
ติดต่อได้เลยคือใครเป๊ะอะ
ใครที่ทำสวนนะใช้ทีมนี้เหอะน่ารักมาก
จริง
คุยแบบ คุยง่ายด้วยอ่ะ
คือเหมือนเป๊ะเลยอะ
อ่ะพี่ทามเดี๋ยวพี่ทามจะมีคลิปรีวิวบ้านเต็มๆอีกหนึ่งคลิป
ตอนนี้หลังจากนี้ครับมันจะเหลือ
เหลือแค่ว่า
cleaning อะเหลือ cleaning ก่อนรอบนึงแล้วก็เหลือตู้เย็นแล้วก็เหลือ
cleaning พวกเฟอร์นิเจอร์เบาๆ
ห้องอะไรวะห้องนั่งเล่นอะ
ห้องนั่งเล่น
โซฟาคือไม่มีอะไรเลยตอนนี้ไม่มีอะไรเลยห้องนั้นอะ
เดี๋ยวปูเสื่อเอาเป็นบ้านแบบมินิมอล
ปูเสื่อก่อนปูเสื่อก่อนเอาให้มันอยู่ได้กันแอร์มีแล้วเหลือตู้เย็น
แล้วเดี๋ยว week หน้าเราก็จะมา big cleaning แล้ว week หน้า big cleaning เสร็จ
แต่ผมว่า big cleaning ปุ๊บตู้เย็น แค่นั้นใครมาก็นั่งพื้นไปก่อน
แล้วก็ big cleaning เสร็จปุ๊บต่อเน็ตต่ออะไรก็อยู่ได้ละ
โอเคครับรอดู EP หน้าว่าจะอะไรเข้ามาอีกครับตอนนี้สวนเสร็จแล้ว